สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ติ๊กจะพาพี่น้องเราไปเข้าในเมืองค่ะ ไปซื้ออาหารการกินเนาะจ้า ไปร้านค้าช้อปปิ้งกันนะคะ ไปนำกันจ้า
Konkurransen vært hard. I dokumentarfilmklassen alene var det tre hundre og trettiåtte påmeldte filmer,
นามิต สวัสดีครับ
og i beste internasjonale filmkategori
ครับ
nittitre.
อืม สวัสดี ครับอามันเดิร์ด
Og en av de norske filmene som har blitt kortlistet, er Maria Sødals dramafilm Sjø.
กินอะไรคะ ว้า ว
Choco Finkan.
อืม
Ni kroner. Og den.
Ja, nettopp. Sånn. Skal du ha rød eller gul? Magnus?
เอาให้น้องอันหนึ่ง ลูก
Skal du ha rød?
Det.
Sånn. Super.
En. Og så skal jeg bruke begge det.
เดี๋ยว <laughs> ละเอียดเด้อ
Mamma, så det
เออ
går det
โอ้ทำอะไรนี่ลูกว้ายฮัลโหล
Uncle, uncle.
อ่ะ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 คิดดื้อหลายพี่น้องเอ้ยเอาแนวเล่นแมวมาใส่เจ้าของเบิ่งเด้อคิดดื้อหืมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ ตอนนี้ติ๊กกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พอดีพญายพาไปซื้อของนะจ๊ะซื้ออาหาร พอดีว่านั่นพวกซอสไอ้น้ำปลาหมดกินจ้ะก็เลยได้ไปซื้อเนาะจ้ะเนาะก็ไปได้อะไอ้ผักมานำค่ะ อันนี้เป็นร้านเอเชียเนาะจ้ะเนาะร้านไทยจ้ะบ่ได้ไปร้านแขกเนาะค่ะอ่าของทั้งหมดนี่ค่ะในถุงนี่แปดร้อยโครนถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณเอ่อสองพันแปดร้อยประมาณนี้นะคะสองพันแปดร้อยกว่าๆนิดๆนะจ๊ะเนาะแล้วเบิ่งกันนะคะว่าติได้หยังมาแหน่กับเงินสองพันแปดนะคะติได้น้ำปลามาค่ะ น้ำปลานี่อยู่ที่สามถ้าติจำบ่ผิดนะคะขวดละสามสิบห้าโครนนะจ๊ะเนาะได้มาสองขวด ซื้อมาพออันนั้นกันค่ะ ยังพอได้ซื้อมาตุนค่ะซื้อเอาพอพอได้กินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งของแห้งกันก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยมาเบิ่งของสดกันเนาะค่ะเนาะ ก็ได้น้ำปลาร้า นะคะสองขวดเนาะ ขวดละหกสิบห้านี่ค่ะคิดว่าขวดละหกสิบห้า ได้แผ่นปอเปี๊ยะมาห่อหนึ่งจ้ะเอามาเฮ็ดให้เด็กน้อยนะคะ ปอเปี๊ยะนี่ก็สามสิบห้าโคนจ้ะ แล้วก็ได้เครื่องตุ๋นยาจีนได้มาสองห่อจ้ะสมุนไพรเอาไว้ถ้าเอ่อเฮ็ดพวก เมนูตุ๋นต่างๆนะคะตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดตุ๋น เนื้อเนาะจ้ะเนาะ ซองละสามสิบห้าคือกันจ้ะ แล้วถ้าเกิดว่ากลับเมืองไทยจะถ้าแม่นจะกลับเมืองไทยเนาะค่ะจะได้ซื้อมาไว้หลายอยู่ค่ะเพราะว่ายีมักกินนะคะมันกินมันหอมดีเนาะ ไปซื้อซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรส แล้วก็ซื้อซอสเอ่อ เอาไว้เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวมันจ้ะ รสดีจ้ะเมื่อก่อนรสดีนี่นี่เคยได้ยินข่าวว่าเขาหาไอ้ห้ามนำเข้าเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นเพิ่นเอามาวางขายแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันเคยขาดแคลนไปไปรอบนึงแล้วจ้ะ นี่ที่เด็ดพี่น้องตีไปได้อ่า อ่าพริกทอดนะคะของพริกทอดกรอบรสต้มยำนะคะตาแม่อีพิมพ์เนาะจ้ะเนาะ ที่เห็นเพิ่นลงอ่าลง วางหมู่ว่านเนาะจ้ะ เอาวางหมู่ว่านมังกรเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเอามาสามรสนะคะก็จะมีรสดั้งเดิมแล้วก็สิมีรสลาบแล้วก็สิมีรสต้มยำเนาะค่ะตีลองเอารสนี่มาซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ซองนี่ก็ อยู่เก้าสิบเก้าโคนนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งค่ะเดี๋ยวตีจะพาพี่น้องซิมเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮ็ดเมนู เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะจะกินกับเมนูหยังนะจ๊ะ แล้วก็ได้ซอสเอ่อเป็น ซอสบาร์บีคิวซอสนะจ๊ะของอันเนาะ น้ำจิ้มซอสเกาหลีจ้ะ เอาไว้ แล้วก็ อันนี้ค่ะ ถั่วเขียวเอาไว้เฮ็ดเพาะถั่วงอกจ้ะ เพราะว่าอันที่ถั่วเขียวที่ตีซื้อมาเฮ็ดเพาะถั่วงอกนะคะตีซื้อแบบที่เขาสั่งเป็นอ่า ที่เป็นกระสอบมานะคะแล้วก็เราก็สั่งตามที่เราจะซื้อเนาะค่ะอันนั้น เอ่อเม็ดถั่วมันจะบ่ดีปานใดค่ะตีก็เลยซื้อแบบนี้มาอันนี้ถุงละ เอ่อสี่ร้อยกรัมนะจ๊ะ มาเบิ่งของสดจ้ะ ของสดอันนี้ ไปได้ผักแพรวมาผักแพรว จะมากินกับลาบจ้ะ แล้วก็จะเอาบางส่วน เอาไว้ทาเพาะ นะคะ กานมันเนาะ เอาไว้ทา แช่น้ำ ขยายต่อค่ะแล้วไปได้ ผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่ จะมาหั่นคือกันค่ะ หั่นแล้วก็แช่แข็งไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ ยามเราเฮ็ดต้มยอกต้มยำเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็ว่ากันไปพี่น้อง ก็ได้ผักชีลาวมาจ้ะ ผักชีลาวมาสองแพ็ค แพ็คละยี่สิบนะคะ อันนี้ พี่เพิ่นแถมมาแพ็คหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ผักนี่ก็อยู่ราคายี่สิบโครนนะคะ ถ้าเป็นพวกผักชีผัก อันนี้ค่ะ ยี่สิบโครนเนาะจ้ะเนาะ นี่ ยี่สิบโครน ได้ชะอมมาคิดอยากจะกินแกงเห็ดค่ะ ก็เลยเอาชะอมมาเสียทีหม้อมันบ่มีใบแมงลักเนาะจ้ะพอดีของอ่าพวกผักสดบ่ทันได้ลงนะคะ อันนี้เป็นผักผักเก่าที่มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ได้มานี่จ้ามะละมะละแพ็คนี่สี่สิบห้าโคนเด้อค่ะ สี่สิบห้า สี่สิบห้าโคนมีจักลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดลูก ตีว่าใจพ่อใหญ่สั่งอ่าเม็ดมาให้อยู่จ้ะจาก eBay เนาะเว็บไซต์นะคะ จะมาเพาะตีเคยเพาะอยู่เด้อค่ะ มันขึ้นอยู่มันมันกะ แต่ว่าคือว่าเนาะค่ะบ่ทันได้กินหน่วยมันเนาะจ้ะแต่ว่าก็กิน
Mama, I wanna play doll.
ฮะ
Mama, I wanna play doll.
อ๋อยาจ้ะ
Play doll.
มื้อนี้กะเหลือค่าเงินทั้งหมดที่ได้
Doll.
ช็อปมาเนาะจ้ะกะ
Play doll. Play doll.
สองพันแปด
Play doll.
สองพันแปด ร้อยบาทเนาะจ้ะ เงินคนก็อยู่ที่แปดร้อยเป๊ะๆค่ะ
Play doll.
แปดร้อยคนเป๊ะๆเลยค่ะบ่บ่มีเศษ
Play. Play doll.
<laughs> จ้ะแล้วตีนะคะของที่ตีได้มานะคะแล้วตีก็จะเก็บเขาเขาอ่าตู้ไว้ก่อนเนาะจ้ะแล้วเรามากินเมนู
Go.
อันนี้ซิมกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวตีพาพี่น้องซิมค่ะเรื่องของเรื่องที่ไปซื้อคืออยากนี่ค่ะน้ำปลาพอดีตีเมื่อน้ำปลากินพอดีพอดีค่ะพ่อใหญ่มากก็เลยได้ไปซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ
Doll. Oh. This.
ขวดสองขวดเนี่ยกินได้สองเดือนพุ่นละค่ะสองเดือนสามเดือนพุ่นละค่ะคนเดียวเนาะจ้ะเนาะอืมนั่นแหละค่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ของที่ได้มาในมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วพาไปยังร้านอ่าร้านเอ่อฝรั่งนำน้อยๆค่ะไปซื้อของใส่ของสอยของเล็กน้อยของกินเนาะจ้ะเนาะนะจ๊ะก็มีแค่นี้เนาะจ้ะแต่ว่าของเอ่อของฝรั่งก็เก็บเข้าตู้เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะไปจ้ะคลิปนี้ติ๊กขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะพรคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Um, my brother.
บ๊ายบาย หืมเหรอฮะหนาวกันใช่ไหมฮะฮะโอ้คุณนะ <laughs>